วันนี้พี่ก็จะมารีวิวสกิล Reaper ใน map BladeBall นั่นเอง เราก็มาดูกันว่าสกิลนี้มันจะโกงอย่างที่คนอื่นว่าจริงไหม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย มาครับผมจังหวะนี้พี่ก็เข้ามาในสนามเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สกิลนี้มันจะทำการ stack นะให้ครบ 5 stack นะครับ แต่ละ stack ก็จะมีความสามารถก็คือทำให้เราวิ่งเร็วแล้วก็ตีไวขึ้นนะนิดนึงนะ stack แรกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะมา stack 2ฮะจังหวะนี้ เราก็ต้องทำตัวห้าวเป้งเข้าไว้นะทุกคนนะ วิ่งเข้าหาบอลนะ เพราะว่าเราจะได้ฆ่าได้เยอะๆนะ นี่คือเทคนิคนะของกิลนี้นั่นเอง มาครับผม จังหวะนี้ได้ก็3 stack แล้วนะทุกคน4 stack แล้ว โอ้โหเหลือ1 1 1 1มาพ่อหนุ่มเอาไงล่ะ เอาไงล่ะ1 1นะ1 1นะ พี่วิ่งเร็วนะไอ้น้อง พี่วิ่งเร็วนะ เอาเหรอเฮ้ยเอ้ยมัน dash มัน dash มัน dash ว่ะโอ้5 stack ไปนะน้องๆนะ มาครับผมเอา map ใหม่นะ จังหวะนี้ มาพี่ยืนรอเลยครับผมจังหวะนี้ เอ้ย เราต้องแบบพยายามมองบอลให้ดีนะ นี่ไงเรา1 stack นะทุกคนมา เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วเริ่มวิ่งไวนะครับผมเริ่มวิ่งไวตีไวแล้วนะทุกคนนะขอบอลขอบอลให้พี่หน่อย2 2มา2 stack แล้วมา ลุ้นกันว่าพี่จะทำให้ถึง5 stack ไหมนะทุกคนนะไปครับผมจังหวะนี้ มาครับผม3จังหวะนี้อุ้ยเหลือ2ตัวว่ะน่าจะไม่ถึง5 stack นะทุกคนนะ เราน่าจะได้เล่นแค่4 stack หรือเปล่ามาเลยครับผม4 stack นะมาน้องๆมา เอานะเอานะ อุ้ยดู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 พี่วิ่งดิ ลูกบอลเกือบวิ่งไม่ทันพี่นะ นี่ไงเราเรียบร้อยครับผม easy เกินไปครับผมจังหวะนี้ก็มาแบบใหม่แล้ว ตีปัดครับผมปัดเฮ้ยมันไม่โดนเราปัดฮะจังหวะนี้1 stack มาก่อนเลย1 stack ครับขอบอลหน่อยพี่ขอบอลพี่ขอบอลหน่อยน้อง <laughs> ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ2 stack มาครับผมจังหวะนี้ขอบอลให้พี่หน่อยขอบอลมาจะเอาใช่ไหม ปัดออกเฉยปัดออกเฉยไม่กล้านะไม่กล้านะ ไม่กล้านะน้องๆไม่นึงขออีกทีนึงนี่ไงเรา ที่เผลอที่เผลอ3 stack ครับผมในวันนี้ มา ขอบอลให้พี่ขอบอลให้พี่ บอลมาบอลมาน้องส่งบอลนะ เอาไปกินเอาไปกิน วิ่งไวนะวิ่งไวนะน้องๆวิ่งไวนะ3 stack ครับผมขออีกหน่อยขออีก stack ขออีก stack นะขออีก stack เอ้ยเอ้ยนี่เรียบร้อยครับผมมาเหลือ2ตัวนะวิโว้มันฆ่ากันเองว่ะเฮ้ย พี่อยากได้5 stack อะน้องพี่อยากได้5 stack อะน้องพี่อยากได้5 stack เรียบร้อยครับผมฮ่ามาผมเกมถัดไปฮะจังหวะนี้เราก็วิ่งเข้าหาบอลเลยนะครับผมทำตัวให้โดนบอลเข้าไว้นะ stack 1มาแล้วมา ขออีกขอหน่อยพี่ขอบอลหน่อย ตีมาตีมาให้พี่หน่อยพี่ขอบอลครับผม2 stack แบบ easy มา เริ่มแล้วครับผมเริ่มมีออร่าแห่งความไวนะมีออร่าแห่งความไวออร่าแห่งความไวยังไงล่ะ3 stack 3 stack เข้ามาเลยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีปัดไวด้วยมันมีปัดไวด้วยนะทุกคนนะเออนี่ไงปัดไวแล้วไงปัดไวแล้วไงวิ่งไวนะครับวิ่งไวนะครับน้องๆไปนะออกเข้ามาเข้ามาเหลือตัวสุดท้ายหรือเปล่าใช่ตัวสุดท้ายนะครับผมเรียบร้อยแบบ easy เกมถัดไปมาครับผม เกมนี้คนเยอะดีว่ะ เอ้าหนึ่ง stack ไวๆนะหนึ่ง stack แบบไวๆมาครับผมมาครับน้องๆขอบอล เอ้ยยืนนิ่งทำไมยืนนิ่งทำไมขอบอลนะครับน้องๆ2 stack ครับจังหวะนี้ขอ stack หน่อยพี่ขอบอลพี่ขอบอลพี่ขอบอลหน่อย นี่เก็บไป3แล้วนะเก็บไป3แล้วนะน้องๆขออีกหน่อย4แล้วโอ้โหมี4 ถึง 5นะเนี่ยมี4 ถึง 5นะเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะทุกคนขอบอลหน่อยพี่ขอบอลหน่อยพี่ขอบอลหน่อยพี่ขอ stack 5หน่อยขอ stack 5หน่อยมาดูโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างไว วิ่งอย่างไวโอ้โหวิ่งแซงบอลนะครับทุกคนโอ้โห ปัดครับผม ปัดโชว์อย่างดีปัดไปครับผมปัดไปครับผมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมน้อง แต่ครับผมจังหวะ อุตส่าห์ได้5 stack นะทุกคนไม่เป็นไรครับผมเก็บใหม่ก็ได้ นิ่งๆทำไมล่ะไม่สาวน้อยไม่สาวน้อย มา ขออีกหน่อยขออีกหน่อยขอบอลมาบอลมาให้พี่น้องบอลมาให้พี่ ส่งบอลมา เฮ้ยพี่ต้องการบอล โอ้โหโอ้โหกูยืนอย่างนี้กูยืนอย่างนี้ไม่ให้กูเลยขอบอลตีบอลมาทางพี่หน่อยพี่อยากได้ stack ไอ้น้องพี่อยากได้ stack ขอ stack หน่อย นี่ไงโล่1 2 2 stack แล้ว2 stack แล้วมาครับผมจังหวะนี้ มาขอบอลขอบอลส่งบอลมาให้พี่ ส่งบอลมาน้องอย่าเล่นกันเองอย่าเล่นกันเองอย่าเล่นกันเองต้องพี่เองต้องพี่เองน้องเข้ามาปัดครับผมโจจังหวะนี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับผม4 stack นะเฮ้ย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 ขออย่าไอ้น้องเอาบอลมาเอาบอลมาให้พี่ เอาบอลมาให้พี่สิขออย่าตีกันอย่าตีกันน้องอย่าตีกันส่งมาส่งมาน้องส่งมาอย่าดื้อน้องอย่าดื้อส่งมาโอ้ย ทีเราตีไปมันรับได้ทีคนอื่นตีทำไมมึงรับไม่ได้วะ เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่ไอ้หนุ่มนี่ เรียบร้อยครับผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย